เอาครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง ครับผมสุขสุขคนครับผมครับมื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศหน้าหนองครับพี่น้องอยู่ บ้านหนองกุงพี่น้องตำบลหนองกุง อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับผม ครับซึ่งจะทำการลงในวันที่7 เมษายนครับผม 2565ครับ ตอนนี้ก็มี เซียน สะดุ้งครับผมเซียนสะดุ้งเพิ่นก็มาจับจอง ครับผมมาจับจอง พอดีเพิ่นก็ขึ้นจากหนอง ที่ลงมื้อนี้ครับผมหนองที่ลงมื้อนี้ของวันที่30ครับผมมื้อนี้วันที่30 มีนาคมครับผม ครับเพิ่นลงขึ้นจากหนองนั้นแล้วเพิ่นก็มาลง เพื่อที่จับจองครับผม ครับ อัตราค่าลงก็300 600พี่น้อง300 600ครับผม ก็เพิ่นก็ว่าปลาเน้นครับปลาหลาย ครับก็มีบ่อนครับบ่อนเรื่อยๆครับผมตามที่มาเบิ่งนี่ครับผม ครับบ่อนเรื่อยอยู่ พอดีคันบ่อนมองใดก็สิซูม กล้องไปหาก็สิ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพี่น้องถ้าเกิดว่ามันเห็นบ่อนนะครับเนาะ ครับผม ครับบรรยากาศอยู่ น้องครับผมน้องนี่ก็จะคู่ก็จะ ลึกกับสั้นอยู่ครับแต่ว่ากับบ่สั้นซ้ำน้องที่ ลงใน อันนี้มื้อนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เซียนสะดุ้งเพิ่นก็มาจับจองครับผมปักหลัก
ฉันบ่สูงกว่าแต่เบาเลยล่ะบางทียางมากนี่เขาเอาแดกใส่บางทีนี่ เอาเขาถามเอาไหนรู้ว่าเส้นเราที่นั่นที่นี่แค่
ครับก็บ่อน เรื่อยๆครับผมบ่อนห่างๆอยู่ เพิ่นก็ว่ามีปลาบึกครับผมปลาบึกแล้วก็ปลาตัวใหญ่ แล้วก็ปลาตองครับผมปลาตอง ครับน้ำก็สิคือสิเป็นตะลึกอยู่ครับผมเบิ่งตะคู่สาคู่หนองแล้วครับสั้นอยู่ นี่ครับเป็น เครื่องไม้ครับ มีหลักไม้แล้วมี ขวดน้ำครับผมที่เพิ่น มาจับจองครับผม แล้วก็มี ธงสีแดง ครับที่เพิ่นมาจับจองไว้เนาะครับเนาะ เอานี่นะครับผมครับวันนี้บ้าวประสานกะ มาเก็บภาพบรรยากาศหน้าหนองครับผม เพิ่นจะลงในวันที่7 เมษายนครับผมกะมาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับรู้ครับผมครับผู้ใดบ่มีหนองไปเล่นทั้งใดครับผม หนองนี้ก็สิกว้างอยู่ครับผมก็สิใหญ่กว่าหนองที่ ลงในวันที่30มื้อนี้อยู่ครับผมอันหนองในวันที่7 เมษายนครับผมหนองนี้ครับผม ก็ใจกว้างกว่าหนองนั่นอยู่ ครับ ครับผมปลากะบ่อนดีครับผมปลา กะเพิ่นก็ว่ามีปลาใหญ่ปลาบึกปลาหยังแล้วครับผมก็มาลุ้นกันว่าสิมี ปลาบึกจักโตครับผมว่าสิ ได้ลุ้นได้เฮเท่าใดครับผมก็ วันที่7 เมษายนแล้วครับเด้อพี่น้องเซียนแหเซียนสะดุ้งครับผมครับอัตราการลงก็300 600ครับผม ก็น้องก็อยู่ติดถนนพอดีครับผมติดถนนพอดี ครับติดถนนฝั่งหนึ่งครับผมทางหนึ่งก็เป็นโรงเรียนครับผมกับสถานที่จอดรถก็กว้างครับผมสำหรับโรงเรียน